Bang of the Month ศิลปินฮิตเปรี้ยงประจำเดือนเมษาหน้าร้อน พบกับศิลปินที่ฮอตไม่แพ้สภาพอากาศ เจ้าของเพลงที่ครองอันดับหนึ่งต่อเนื่องยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ของชาร์ต Bang สี่สิบ Hits
โหสุดยอดมากอะ
ไม่เชื่อพี่
เป็นไปไม่ได้ ใครคะพี่ พี่เบิร์ดธงชัย พี่บีค่ะ โดม พี่น้ำชา อยู่ในเดอะสตาร์หรือเปล่า
นักร้องชายคนไหนจะทำได้ขนาดนี้
ผมเองครับ ณัฐ ศักดาทรครับ
ยิ่งคุยกับเธอยิ่งเหงา ใจยิ่งเหงาเมื่อฉันฟังเธอ
คุยกันทุกวันสนิทกันมากขึ้นตลอดเดือนเมษายนนี้ที่ Bang Channel We Bang the Music ผมยังมีของรางวัลสุดพิเศษมามอบให้ด้วยก็คือจะเป็นรูปที่วาดเองนะครับ แล้วก็รับรองว่ามีชิ้นเดียวในโลกแน่นอน ถ้าใครอยากได้รางวัลนี้นะครับ ช่วยตอบมาให้ผมชื่นใจหน่อยละกันว่าคุณมีวิธีอะไรที่ทำให้ผมหายเหงาครับ
ส่งคำตอบมาที่ cover fan page ของ Bang Channel ประกาศผลผู้โชคดีท้ายเดือนเมษายน Meet and Greet กันต่อให้หายเหงา ยี่สิบเก้า เมษายนนี้ และติดตามทุกความเคลื่อนไหวของณัฐ ศักดาทรได้ใน Five Live Fresh สามทุ่มเป็นต้นไป
ยิ่งคุยยิ่งหายเหงากันแน่นอนครับ
Bang of the Month
อ่าย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อ่า ครับผม
ในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้นะฮะอย่าลืมมา
ครับผม
Meet and Greet นะฮะ กับพี่ณัฐ ศักดาทรที่ Five Live Fresh แห่งนี้ครับ
ครับผมใครอยากได้ภาพวาดจากพี่ณัฐ
อ่า
ศักดาทรนะครับ ง่ายๆเลยครับตอบคำถามนะครับว่าจะทำอย่างไรให้พี่ณัฐหายเหงาครับผมที่แฟนเอ้ยแฟนเพจของ Bang Channel นะครับ
อ่าครับผมตอนนี้นะครับเรามีหนึ่งเพลงนะครับหนึ่ง เอ็ม วี เราจะให้ดูการกับเพลงนี้ครับดับไฟด้วยน้ำมันซึ่งในเพลงนี้เนี่ยพี่ณัฐถอดเสื้อโชว์กล้ามอย่างเต็มที่เลยโอ้ย
ครับ โอ้ น่าดูจริง
ไปดูกันครับว่าพี่ณัฐจะพูดถึง เอ็ม วี นี้ยังไงครับ
ใหญ่ใจดีเกินไป ยิ่งเหมือนว่าทำให้ไฟในใจยิ่งลุกลาม ฉันก็ร้องจริงๆ ไม่รักก็ปล่อย ฉันไป
คิวของวันนี้ก็จะเป็นคิวของเพลงดับไฟด้วยน้ำมันนั่นเองนะครับซึ่งเพลงนี้เนี่ยก็โดดเด่นตั้งแต่ชื่อเพลงแล้วว่าเฮ้ยดับไฟด้วยน้ำมันคืออะไรนะครับก็เพลงนี้จะเป็นเพลงของผมที่เปลี่ยน character ไปหน่อยซึ่งซึ่งถ้าเห็นก็จะเป็นเพลงที่มีความดุดันเกรี้ยวกราดอยู่ในเพลงมากกว่าเพลงอื่นๆของผมนะครับจะเป็นที่จดจำก็คือจะเป็น เอ็ม วี เพลงนี้นะครับเป็นการแบบ มีการแบบ โชว์ร่างกายนิดหน่อยโชว์ความแข็งแรงนี้นะครับแล้วก็ จะมีซีนที่แบบต้องพันแผลบนบนดาดฟ้าที่จะเป็นซีนจำอะไรเงี้ยครับเพลงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเพลงเหมือนกันที่คน คนจะนึกถึงและบางจะมีจะมีแบบมีคนในวงการหลายคนด้วยที่บอกว่าชอบนะครับอย่างนิวจิ๋วเองก็เคยเอาเพลงนี้ไปร้องนะครับแล้วก็เป็นอีกเพลงนึงเหมือนกันที่คนดนตรีด้วยกันเองเนี่ยจะชอบแล้วก็ให้ความสนใจนะครับกับเพลงดับไฟด้วยน้ำมัน